น่าจะไม่พยายามจะให้เข้าไม่เลยวันที่10เดี๋ยวหนูขอดูวันอีกทีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะลงกันวันไหนเดี๋ยวหนูแจ้งกันนะคะ ลูกค้าหนูขออนุญาตอัปเดตงานนี้ก่อนค่ะกกลลกางเกงสกอตปนลายหรือสำลีบางนะคะ ป้ายกระทิงค่ะ ในพาราน่ารักน่ารักค่ะลูกค้าจ๋า 1,800 บาทนะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลือ 1,600 บาทแม่ สวยมาก หนูบอกเลยว่าชายหญิงใส่ได้หมด ราคาน่ารักแบบนี้ต้นทุนแบบ จึงๆเนี่ยลูกค้าดู คือข้อดีเนี่ยลูกค้าเอวได้สะโพกได้หนูบอกเลยว่าได้ยัน XL อ่ะลูกค้า XL XL คือได้หมดเนี่ย เอาไปใส่กันได้เลยนะคะ แล้วก็ผูก่เชือกดึงยงดึงยางกันไปนะแม่
ใช หญิงชายใส่ได้หมดเลยนะพี่
แบบนี้ ใช่ชายหญิงใส่ได้หมดค่ะ ลูกค้าพาราน่ารักยกกระสอบราคาอยู่ที่ 1,800 บาท รีวิว 1,600 ถามจริง
ใช่
แม่
พี่มันไม่ได้ตัวเล็กตัวเล็กนะ
โคตรตะละถูก
พี่ดูเห็นปะ
อ่ะ
ตัวมันใหญ่นะ
เนี่ยลูกค้าหนูขอไปเร็วๆนะแม่ งานนี้เขารู้กันอยู่แล้ว ว่ามันจึงสกอตปนลายมีทั้งสกอตมีทั้งลายนะแม่ ราคาน่ารักน่ารักค่ะหนึ่งแบงค์เอ้ยหนึ่งไม่ใช่หนึ่งแบงค์ดิสองแบงค์เทา ดูดิ เห็นไหมแม่
สองแบงค์เทามีทอน
สองแบงค์เทามีทอนหุยน่ารักลายแบบน่ารักมาก
ใช
เดี๋ย่วพี่แยกลายกับสกอตให้หนูนะ
ดูดิ ดอกไม้ค่ะ
ดูลูกค้า เห็นปะของผู้หญิงของผู้ชายใส่ได้หมดแม่ เนี่ยหนูใส่ให้ดูอยู่ ไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรนะ ใส่อยู่บ้านนะคะ ใส่อยู่บ้านไปเที่ยวใส่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย กันแดดกันลมนะแม่ใส่สบายค่ะ ลูกค้า ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่อ่ะใส่กางเกงแล้วเหมือนไม่ใส่
เป็นสำลีบางนะลูกค้าเป็นผ้าสำลีบาง
สบายจริง ใช่สำลีบางนะคะลูกค้า เอวยืดแล้วกลับได้นะแม่ นี่นะ
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ
แม่บางทีหนูอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหนูต้องบอกก่อนว่าบางทีเวลาหนูเปลี่ยนหรือสวมเสื้อผ้าหนูอาจจะเดินเข้าไปข้างๆนะคะ หนูไม่สามารถถอดหรือเปลี่ยนได้เลยนะ เดี๋ยวน้องโดนนะคะ ในราคาอันนี้คือน่ารักมากลูกค้า ใครอยากเก็บอยากตำรีบเลยนะคะ
1600
ลูกค้า ลูกค้างานน้องแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวมีเข้านะคะ แล้วตอนแรกเราคิดว่าวันประมาณวันที่10เนาะหนูไม่แน่ใจว่าจะทันไหมแต่เราอ่ะอยากให้เข้ามาไม่เกินวันที่10หรอกแม่หนูอยากเสิร์ฟตอนนี้คนรองงานเยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็น SWH นะคะ
อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ ใช่เลยค่ะ
หรือ CDG นะคะ CDG บวกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า CGH ขายดีทั้งหมดตอนนี้งานหนูหมดต็อกเลยแม่ หมดดังเลย หมดโกดังเลยทันที
สีสวยมากเลยอ่ะ แล้วมีหลาย ๆ สีนะพี่มีทั้งสีเรียบสีแป๊ดสีอะไร
ใช่ สำหรับลูกค้าเนาะที่ได้งานเซลล์เมื่อวานหนูรบกวนด้วยนะแม่ โยนยอดให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าพี่แอดมินน่ะเขาเก็บทำงานตั้งแต่เมื่อวานเนาะหลังจากที่ลงไลฟ์พวกหนูก็ไม่ได้หยุดกันเนาะลูกค้า เพราะว่าต้องเคลียร์ลูกค้า วันนี้ลูกค้าออกกันไป3คันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
รอบเช้านี้ไป3รอบแล้วลูกค้าไป3 คัน
ใช่รอบเช้าเนี่ยไป 3รอบแล้วนะ ปกติเราออกอะรอบหนึ่งเนาะลูกค้ารอบ2รอบอะประมาณบ่ายสองบ่ายสามแต่ว่าอันเนี้ยเราออกไป3รอบแล้วนะแม่
ใช่ค่ะ เพื่อให้ทันพี่ๆไงของให้ถึงพี่ๆเร็ว
ใช่ดูดิ โซจะตึ้ง
สวยมากเลยอ่ะเรามีทั้งเป็นแบบว่า
ใครอยากได้รีบ
หน้าร้านรับบัตรเครดิตไหมคะ
เป็นลวด
ไม่ได้รับนะครับลูกค้า
ไม่ได้รับจ้ะแม่
มีทั้งเป็นลวดลายแล้วก็เป็นลายสก๊อตนะพี่
ดูดิ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ขายแบบไหนคะงานนี้
สวยๆจึ้งๆ ตัวนี้เหรอคะ
ยกกระสอบค่ะขายยกกระ
ยกกระสอบค่ะลูกค้างานโกดังหนูนะคะโกดังผ้าบางแวกไม่มีแบ่งขายนะแม่ หนูขายยกกระสอบเลยสำหรับงานนี้นะ 45 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
45ไหมน้ำหนัก 45 กิโลหนูยกทั้งหมดแม่ตัวรีวิวเนาะ หนูเปิดให้ดูเฉยๆ ในราคาปกติอยู่ที่ 1,800 บาทเนาะลูกค้าสำหรับลูกรีวิวถ้าหนูเปิดสินค้าให้ดูแล้ว ราคาจะลดลง 200 บาทค่ะสำหรับลูกนี้ได้ไปในราคา 1,600 บาทแม่ คุ้มมาก เอาไปเถอะเนี่ย
ในไลฟ์มีโปรสเวตเตอร์ขายยาวไหมคะ เมื่อวานไม่ทัน
แม่วันนี้ไม่มีของเซลล์อะของเซลล์เนาะหนูแจ้งก่อนเนาะวันที่หนูแจ้งเซลล์อะหนูจะเซลล์ทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าจะมีหลุดหรือไม่หลุดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวรอพี่แอดมินนะคะ แจ้งกันอีกทีหนูรบกวนลูกค้าเข้าบ้านเขียวหนูด้วยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนจะได้ทราบกันเนาะเพราะว่าหนูเองอะก็หนูมีหน้าที่ไลฟ์เนาะลูกค้าจะมีพี่แอดมินอะคอยฝ่ายเก็บโยนยอดนะคะ ลูกค้าตอบกับลูกค้าเนาะก็คุยกับพี่เขาได้เลยเนาะเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตนะคะ หรือว่ามีสินค้าหลุดอะไรยังไง เดี๋ยวหนูจะมาแจ้งที่หน้าเพจกันอีกที หรือว่าในช่องบ้านเขียวฝากเข้ากันด้วยจะได้ไม่พลาดค่ะ
สีนี้มนมนน่ารักมากเลยอ่ะพี่
ดูดิโคตรจะพุ่งจุ้มจุ้มจิ้มจิ้มอะ
ใช่
กางเกงสเวตเตอร์มีป้ายแดงไหมคะ
ตอนนี้สเวตเตอร์ป้ายแดงมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีแต่อินซีแม่ดูตัวอย่างงานก่อนได้นะคะ
อุ้ยพี่ดูดิ เห็นปะ
อุ้ยสวย
ลวดลายเขาก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่ลายสก๊อตนะพี่อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะดูดิ อุ้ยเนี่ยเอาดีๆได้เลยนะเนี่ย กางเกงแบบ
กางเกงสเวตเตอร์ป้ายแดงหมดแล้วนะครับลูกค้ามีป้ายอื่นนะ
ใช่ลูกค้าตอนนี้หนูมีอินซีเหลืองค่ะ มีอินซีเหลืองเดี๋ยวหนูใส่ให้ดู
เหลือป้ายอินซีเหลืองนะครับลูกค้า
อุ้ยจริงๆถามจริงนี่คือถูกมากนะแม่เอาไปขายต้นทุนตัวเท่าไหร่เนี่ย มันประมาณกี่ตัว พี่รู้ไหม
เราเคยนับกันไหมเอ่ย
มองไม่เห็นนะดิ
น่าจะประมาณ130 140ตัว
ประมาณ100เท่าไหร่นะพี่
130 140ตัวจ้ะ
130 140ตัวแม่ ในภาระ1,600 บาทเนี่ยหนูเฉลี่ยให้ประมาณเท่าไหร่
โหคุ้มมากเลยพี
คุ้มมาก
่
ประมาณ 1,600 บาท หาร120ก็ได้อะ ประมาณตัวละ13 บาท แต่จริงๆคือ อันนี้หนูหาร120ตัวนะแม่ น้ำหนัก 45 กิโลนะคะ ลูกค้าด้วยความที่ในแต่ละกระสอบอะในตัวเล็กตัวใหญ่มีแตกต่างกันเนาะลูกค้าหนูขอเฉลี่ยให้อยู่ที่ประมาณ120ตัว ต้นทุนประมาณ13 บาทค่ะลูกค้าเนี่ยลูกค้าไซส์ใหญ่นะ เห็นปะปกติหนูใส่ไซส์ L นะแม่ เห็นไหมไซส์หญิงใส่ได้หมดค่ะลูกค้า ใครอยาก F ใครอยากได้รีบเก็บเลยนะคะ สวยนะเนี่ยอย่าว่าไป
แล้วดูดิ อันเนี้ยเหมือนลายอะไรนะที่คาดอะผ้าม้าเหรอ
ผ้าขาวม้าเหรอ
เออ แล้วดูดิน่ารักอะไทย
ดูดิลูกค้า
ขนนุ่มไหมคะ หรือว่าเป็นผ้าสำลี
เป็นผ้าสำลีค่ะลูกค้า
ผ้าสำลีบางนะครับลูกค้า
สำลีบางค่ะ อุ้ยแต่ว่าคุ้มนะเอาจริง อันนี้ใส่ได้ไม่เป็นไร
จะบอกนุ่มและเย็นนะลูกค้า
ใช่นุ่มแล้วก็เย็นหนูบอกว่าหนูรีวิวง่ายๆว่าใส่แล้วเหมือนไม่ใส่อะมันสบายอะ
ใช่
ค่าส่งประมาณเท่าไหร่คะประมาณ200นะครับลูกค้าค่าส่ง
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้า
มันไม่ ได้บางจนเห็นซับข้างในนะพี่ดูดิ
ใช่
มันไม่บางนะอ่ะเดี๋ยวดูเห็นปะมันไม่เห็นเลยนะใช่
ชายหญิงได้หมดเลย ชายหญิงได้หมดนะคะแม่พาราน่ารักมากลูกค้าอุ้ยใส่กางเกงแบบนี้มารีวิวดีกว่าว่ะ มันรู้สึกแบบใส่ง่ายอะ อ่ะลูกค้าจึ้งๆแบบนี้เลยใครอยากได้นะคะลูกค้าลูกใหม่หนูมีนะอยากลุ้นเองนะคะในพารา 1,800 บาท 1,800 บาทกับสินค้าตัวนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นกางเกงสกอตปนลายนะคะลูกค้าลุ้นใหม่ลูกใหม่นะลูกค้า 1,800 บาทค่ะ
แล้วดูตัวนี้ดิ
ไปกันทีเนี่ยชายหญิงได้หมดเลยนะคือน่ารักมากไส้นางจะมีทั้งสกอตนะคะแล้วก็มีลายปริ้นอย่างนี้เลยนะลูกค้า
น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก
น่ารักนะในกระสอบหนึ่งประมาณ130 120 130ลูกค้าน้ำหนัก45นะน้ำหนัก45นะคะ จึง ต้นทุน13 บาทลูกค้า
จูเนียร์บอกบ้านดำทักไปบ้านฟ้าหน่อยครับ
ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าบ้านดำนะคะหนูรบกวนเดินทางนะคะไปที่หน้าไบโอนะคะลูกค้าจะมีช่องทางเดินทางมาที่บ้านท้องฟ้าของหนูนะคะลูกค้าในหน้าบ้านท้องฟ้าจะมีทั้งรูปนะคะสินค้าตัวอย่างนะคะไปที่รูปภาพอัลบั้มและดูสินค้าได้เลยนะคะหนูจะมีเขียนทั้งสินค้าคืออะไรป้ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหนูจะมีเขียนทั้งหมดเลยนะคะก็รบกวนนะแม่เดินทางมานะคะจะได้พูดคุยกันแบบว่าง่ายๆเนาะเพราะว่าพี่แอดมินหนูนะคะรอตอบอยู่ที่บ้านท้องฟ้าจ้า ตัวมัมมาแล้วอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่
ของจริง
มีฟรีดไหมคะ
ของจริง
บ้านดำเขาอยาก
ฟีดเหรอ
จ๋า อะไรเหรอจ๊ะพี่จ๋า
ดูแม่นี่มาให้ลูกค้าดูอันนี้คือส่งของเองด้วยนะหนูจะบอกให้ส่ง
ฮะ
ส่งให้ถึงที่บินเลยนะเนี่ย
เองด้วยนะ ส่งเองแบกเอง
ลูกค้า ไม่ต้องกลัวไม่ถึงนี่คือขับไปส่งให้อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้
จริง ตลกอ่ะ
มีใครรับอันนี้ไหมมีคนรับหรือยัง
มีรับบ้านดำ
ยังเลย
มีรับบ้านนำเหรอ
ลูกค้าบ้านดำใช่ไหม
ลูกค้าอยากดูฮูดเด็กไหมฮูดเด็ก
ลูกค้าโยนยอดให้หนูหน่อย
1,490 เฉพาะในไลฟ์มีใครอยากดูฮูดเด็กไหมคะ
อุ้ยจะเปิดอีกแล้วเหรอ
บ้านดำทักไปบ้านฟ้าได้ไหมครับ
บ้านน้ำจากแจ๊บแจ๊บแล้วโยนยอดบ้านฟ้าให้หนูได้ไหมคะ หนูรบกวนด้วยนะพี่
ดูดิลายสวยมากเลยแต่ละตัวพี่ใช่
น่ารักอะ อุ้ยดูดิอุ้ยอันนี้ detail น่ารักมากสกอตไลน์ลูกค้าสกอตไลน์แล้วคือนางอะ
เปิ้ลทักลูกค้านี่ได้ไหม
เป็นหัวใจน่ารักมาก
ให้เขา
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าแจ๊บแจ๊บแล้วก็เดินทางมานะเดินทางมาที่หน้าบ้านท้องฟ้าของหนูนะคะ
คือตัวนี้ลูกค้ามันขายดีพอลมเย็นๆน่ะ
เอาเลยเหรอไม่พักเลยเหรอ
ลมเย็นๆน่ะมันมาเนี่ยพวกเนี้ยลูกค้าขา
ใช่ รีวิวง่ายๆก็คือใส่แล้วเหมือนไม่ใส่
สวย
จู
มันสบายมาก
มาก
เนียร์อธิบายลูกค้าอีกทีครับเข้ายังไงบ้านดำ
จ๋า
ลูกค้ามาที่หน้าบ้านเนาะหน้าบ้านเข้า iPad ก็ได้ เอาพี่เปิ้ล
เดี๋ยวหนูอธิบาย อุ้ย
เปิดคัดเลยจ้า
อะไรครับเพื่อนเปิดคัดเลยเหรอ เราไม่เปิดนะลูกค้าเราขายยกลูกเดี๋ยวอธิบายนี้ก่อน
<laughs>
นี่แม่เข้ามาตรงนี้
ดู เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลอธิบายก่อนนะคะลูกค้าหนูโชว์ภาพไปนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม นี่ใครเห็นคำว่า open ไหมคะตรงนี้
แล้วสีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
กดได้เลยจ้ะกดได้เลยนะคะ กดปึ้งเห็นไหมป้ายคำว่าโกดังผ้าบางแวกนะพี่จ๋า กดได้เลยพี่เห็นยังเอ่ย
แบรนด์เบิร์นฉ่ำ
พี่ดีนเห็นยังเอ่ยนะกดคำว่า open link ตรงนี้นะโอเค
เต้นก่อน
ป้าย ลูกค้าใครรับลูกนี้เหลือเท่าไหร่
1,600 บาททวนค่ะ
1,600 ใครอยากได้เยอะราคาส่ง
มีงานผ้าทวิตไหมคะ
ทวิตมีทวิตเหลือ7ลูกสุดท้ายพี่จ๋า
อุ้ย
ทวิตเหลือ7ลูกสุดท้าย
ดูดิ
ชีวิตรวม
มา ไปเร็วหน่อยนะเพราะว่าทรงอ่ะคล้ายๆกัน
ใช่ให้ดูลายอย่างเดียว
แต่สีประมาณนี้ลูกค้าสีประมาณนี้แหละมันสวย นะตัวเนี้ยใส่คู่กับเสื้อยืดหรือเสื้อสเวตเตอร์หรือใดๆจะบอกว่า
น่ารักเห็นปะ
ญี่ปุ่นตอนนี้มีขายรุ่นนี้ในช็อปแล้วหมายถึงว่าเป็นผ้าแบบนี้นะคะเป็นผ้าแบบนี้เป็นลายแบบนี้มีขายในช็อป
เป็น ผ้าแบบนี้
Uniqlo แล้วนะเพราะฉะนั้นเทรนเขากำลังมาพี่เอาไปขายก่อนนะแล้วปีนี้ราคาน่ารักมาก
และหนูบอกให้แม่หนูกล้าพูดเลยเอาลงตลาดเนี่ยขายอย่างดี
ขายดี
ใช่ต้นทุนแค่มา13 บาทลูกค้า12 13 บาทไม่ถึงหรอก
ถึงหรอลูกกระสอบหนึ่งประมาณ180ตัว
ทวิตเท่าไหร่ครับทวิต
อ้าวเหรอหนูหันไปแค่ 120เลย
ทวิต 4,300 จ้ะกระสอบหนึ่งประมาณ180ตัว45กิโลหารออกมาสิ
อัปเดตใหม่ลูกค้าประมาณ180ตัวหนูบอกลูกค้าไปแค่100ประมาณ130ตัวเอง
เกินลูกเกินลูกเกินไปเยอะ
แสดงว่าไม่ถึง10 บาทแม่ อ่ะ
หาร180 ว้ายตัวเท่านี้
อุ้ย หวานเจี๊ยบ
ตัวเท่านี้ ต่อตัว
หวานเจี๊ยบอ่ะ
อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เว้ยนี่น่ารักมาก
ใครเอาหลายลูกพี่จ๋าบอกเอาหลายลูกบอกได้เลยนะ
แขน น่ารักมาก
เอาหลายลูกบอกให้เลยสีมันจะฉ่ำๆผ้าไม่หนาผ้าบางเขาเรียกว่าสำลีบางลูกค้า
ได้แวน แวนปุ๊บถอดหมวกเอาเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องซักก็ได้ไม่ต้องรีบพี่ไปกางทิ้งผ้าไว้เฉยๆแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเรียบ
จริง เนี่ยสะบัดสะบัดหรือแขวนไว้ก็ได้นะลูกค้า
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันเรียบ
สวยเลยอ่ะ
แบรนด์นะอยู่ข้างในพี่ไปแงะดูเอานะคะแบรนด์อยู่ข้างในไปแงะดูเอานะใดๆคือผ้าสวยรุ่นนี้นะคะลูกค้าขายดีมากจะบอกว่าน้องกระทิงนี่ยืนหนึ่งนะ
อันนี้
เนี่ยลูกค้ามันจะเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยกระบอกกระบอก
45 กิโลเต็มลูกค้าใครอยากดูงานไหนแจ้งได้นะคะอยากเปิดบูธเด็กให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวเริ่มจะเย็นๆละ
แจ้งได้ พี่ดำไหม หนูรู้สึกว่าแข็งมันหาย
ตกลงวันพุธลงได้ไหม
นี่ลูกค้า ลายนางจะเป็นแบบนี้ลูกค้าหนูให้ดูลายพาราอยู่ที่
เท่าไหร่คะขออีกรอบ
1,800 บาทค่ะลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 1,600 บาทใครรับแจ้งได้เลยนะคะยังไม่มีลูกค้ารับนะ
ใครตัดเลท5ลูก10ลูกกระซิบมาได้
ใช่ inbox มานะคะลูกค้า
5ลูก10ลูกกระซิบมาได้นะจ๊ะเรามีเลทส่งให้อีกนะ
รบกวนลูกค้านะในบ้านดำนะคะเดินทางหน้าไบโอมาที่บ้านทองฟ้าหนูก่อนนะแม่
เข้าบ้านฟ้าแล้วนะคะ เข้าแล้วทักหาแอดมินเลยนะครับลูกค้า
ทักเลยลูกค้าแคปเลยนะ
ลูกค้ารับรีวิวใช่ไหมพี่
ใช่รับบันดำ
รับแล้วจะให้เก็บบอกหนูจะเปิดงานถัดไปให้นะคะลูกค้าอยากเปิดงานฮูดเด็กเพราะว่าตอนนี้แบรนด์ออกฉ่ำลูกค้าส่งรีวิวหลังบ้านเวียนหัวมาก
แจ๊บแจ๊บ แจ๊บแจ๊บ ใช่ จริงจริงลูกค้าแบรนด์ออกแบบงงมากเยอะจริงสองลูก
คืองงซะจนไม่รู้จะทำอะไร
แบบแล้วคือในราคา 1,600อ่ะ
เนี่ย
ในราคาแค่ 1,690
อันนั้นคืออะไรสรุปคือ 2ลูกอ่ะ
อัน
อ๋อ
อะไรมา
นั้นพี่เขา
เปิดผิด
อ๋อเปิดโอเค
ป้ายผิดป้ายผิด
โอเครู้เรื่อง
นี่จ้ะลูกค้า สวยอ่ะ น่ารักแบบหวานเจี๊ยบ
พี่โอดูบ้านฟ้าหน่อยครับว่า
หวานเจี๊ยบ
คุณทินรับหรือยังเพราะว่าบ้านฟ้าตอนนี้มีคนรับอีกคนหนึ่งแล้ว
ใครขึ้นก่อนรับคนนั้น
นี่ ลูกค้าจ๋าพารา
มาจากบ้านดำ
1,800 บาทท้วนนะลูกรีวิว 1600
เอางี้ หนู เพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวจะไม่ทันใครรับในไลน์ให้1,600เท่ากันหมดได้ไหม
จริง ได้ไหม
ได้ไหม
เอาเลยไหม เอาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยได้แต่ว่าลูกค้ามีใครเอาอีกไหมให้ราคาลูกค้า 1,600เท่ากันไม่ต้องรอเลยส่งแล้วเพราะว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกทีหนึ่งใช่
ลูกค้ามีมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมพี่โต้ง
มีบ้านฟ้าก็รับ
ลูกค้าจ๋า
ใครได้ลูกรีวิวใครได้ลูกใหม่เอาไปเลยเดี๋ยวให้1,600 เท่ากันใครรับอีกลูกค้าแท็กมา
เดี๋ยวแจ้งลูกค้าใช่ หนูให้เลยลูกค้า ในราคา 1,600 บาทถ้วน
ไซส์ดี
ยกกระสอบ 45 กิโลป้ายกระทิงหนูขายดีอยู่แล้วแม่
เอาไปเลยเอาไปเลยเฉพาะในไลฟ์
แล้วก็เราอะไล่ส่งของกันแล้วนะแม่งานเซลล์เมื่อวานนี้หนู
จะบอก ไปส่งตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ส่งมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วก็อันเนี้ย
ไปส่งเองด้วย
ลูกค้าโยนยอดไวหนูจะได้จะส่งภายในวันนี้เลยนะคะ
พี่ทินได้ตัวรีวิวนะครับส่วนอีกคนหนึ่งพี่
อ่ะพี่ทินได้รีวิวใครรับอีกไหมคะ
น้ำตาลบ้านฟ้า
พี่น้ำตาลเอาลูกใหม่ไหม
ได้ลูกใหม่
ป้ายเดียวกันรหัสนี้ป้ายนี้45กิโลเต็มลูกไม่แกะเอาไปส่งให้พี่วันนี้เอาไหมคะลูกค้าโอนยอดนะ
พี่น้ำตาลหนูให้เป็น
รับไหม พี่น้ำตาลเนาะ
EP 2 ลูกใหม่นะแม่ไปลุ้นกันเองได้เลยนะคะ
ใครรับ EP 3 มานะ
เต็มกระสอบใครรับ EP 3 พิมพ์มาค่ะลูกค้า
มีอีกไหมก่อนที่จะลงไลฟ์
ไม่เรามีของอยู่ใช่ไหม
พี่ทินให้หนูเก็บแจ้งได้นะคะหนูจะไปทั้งก้อนได้พี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบห่อของส่งเนอะเดี๋ยวไม่ทัน
กระทิงอ่ะ เออรอ ใช่ ถ้าสมมติว่าพี่ให้เก็บหนูจะได้ พี่โยนยอดได้เลยนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะได้เคลียร์จะส่งให้เลยทันทีวันนี้นะคะลูกค้า
บอกได้เลยว่าผ้าไม่บางแล้วเนี่ยลูกค้าคัดธีมแดงธีมเขียวไปขายคริสต์มาส
จริง สวยมากนะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ได้อีก ประมาณ180ตัว45กิโลนะลูกค้านะกระสอบนึงเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยแต่จะบอกว่าคือผ้าไม่ได้หนาอะไรเลยเดี๋ยวจะหยิบผ้าให้ดู
น่ารักมาก จริงไม่หนาไม่บาง
ผ้าไม่ได้หนานะเขาเรียกสำลีใช่
ได้ราคาเท่ากันครับพี่น้ำตาลเท่ากัน
ใช่ให้เท่ากันเลยค่ะ
น้ำตาล
ครับ
เอาไหมพี่น้ำตาล1,600เท่ากันนี่ผ้าสำลีบางเนี่ยหนูจะให้ดู
สวยมาก
พี่น้ำตาลบอกได้จ้ารับ
โปร่งแสงได้เลยจากป้าย EP 2นะพี่น้ำตาลนะ
พี่
เป็น
สวยมาก
น้ำตาลได้ EP 2
ลูกใหม่นะ
ลูกค้าเนี่ยใส่แล้วหนูจะบอกว่าข้อดีของลูกเนี้ยในพารา2แบงค์เทา
แม่ดูแบรนด์เด็ก
มีทอนรวมส่งยังไม่ถึง2แบงค์เทาเลยแม่
ถูก
แล้วได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะจะใส่นอนอยู่บ้านไปเที่ยวกันแดดริมเถียงได้หมด
นี่ ดู สวยไหม ได้หมด
คุ้มมาก
ได้กี่ลูกอ่ะ
คุ้มมากได้ละเอาเลยปล่อยลูกค้าเลย 1,600ใครจะเอาเฉพาะในไลน์นะ
เออเนี่ยหนูถามอยู่ มี กี่ลูกมีกี่ลูก
มีไม่กี่ลูกหรอก
ใช่หนูถามว่ามีกี่ลูกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะตอนนี้เพิ่งกลับมาไม่รู้แต่อยากขาย
17 ลูกอ่ะ 17อ่ะ
จริงเหรอ
ได้ครับพี่น้ำตาลรีบทักหาแอดมินเลยนะ
พี่น้ำตาลได้ไปเนี่ยลูกค้าค่ะผู้ชายใส่อย่างหล่อจะบอกว่าเวลารีดออกมาขาเนี่ยอย่างเงี้ย
เออจริงใส่เสื้อสีขาว เนี่ยอย่างที่
ขากว้างประมาณนี้นะ
อย่างหนูเนี่ยลูกค้า
ขากว้างประมาณนี้นะ
เสื้อขาวกางเกงเงี้ยจบเลย
เนี่ย
ซิว
พี่เห็นไหมว่ามันยาวนิดนึงบางทีผู้ชายเขาใส่อะเป้าเขายาวเป้าเขายาวนะบางทีเนาะ
สวยมาก ใช่ ก็คุ้มอ่ะได้ชายหญิงแม่
คุ้ม
พี่มอลลี่ถ้าเกิดรับอีกเขาทักหาแอดมิน
ขายได้หมด
รับอีก
เลยนะพี่มอลลี่
ได้ EP 3 รับพิมพ์ EP
พิมพ์ EP 3 พิมพ์ EP 3 หนูให้ 1,600 ราคาแต่ว่าต้องไวนะปิดหมดเมื่อไหร่นี่คือ
3 ให้หนู ใช่หนูให้แค่หนูรีลูกนี้เสร็จนะแม่หลังจากนี้ถ้าหนูย้ายลูกแล้วราคาปกติหรือลงไลฟ์ขายพาราปกติลูกเต็ม 1,800 บาทค่ะ
หนูเร่งเพราะว่าขนส่งเนี่ยออกไป 3-4 รอบแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
จริง แบบโซะๆแล้วเนี่ยแม่
นะคะแล้วคือผ้าใหม่ผ้าสวยจริงๆนะลูกค้ายังไงก็คุ้ม
เนี่ย ลูกค้าจ๋าเป็นทางเอวยืดแล้วก็มีเชือกให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยตัวเล็กตัวใหญ่แม่
ตีมขาวดำตีมขาวดำตีมขาวดำลูกค้าจะเห็นไหมว่ามันออกสกอตเยอะกว่าลายการ์ตูนเพราะฉะนั้นอ่ะตัวนี้เรียกสกอตปนลายเน้นสกอตนะคะถ้าลูกค้าชอบจัดไปยังไงก็คุ้ม
อยู่แน่นอน ใช่ ใช่ใช่ นี่
เฉพาะในไลฟ์1,600นะเพราะฉะนั้นใครเห็นไลฟ์วันนี้
คุ้มมาก
แน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วหนูขาย 2,000
ใช่ลูกค้าหนูต้องบอกว่าใครเนาะที่ยังไม่เคยแบบว่าเข้าบ้านเขียวหนูรบกวนเข้าเพราะหนูจะมีการแจ้งเตือนให้แล้วก็ในไลฟ์เนี่ยสมมุติลูกค้าอยากได้เยอะๆอ่ะไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากได้แล้วหนูเพิ่มราคานะหนูลดให้อยากได้รีบเอาไป
เดือนที่แล้วหนูขาย 2,000นะ ติดตามนะ ไม่เลยนี่ไงลด มันสิ้นปีแล้วจะลดแล้ว
ไม่ต้องแย่งกันใช่แต่ว่า
นะ เราต้องการลงของใหม่พี่จ๋าเพราะฉะนั้นหนูเลยออก
ใช่แค่น่ารักกับหนูโยนยอดให้หนูก็พอแม่หนูให้ราคาน่ารัก
แล้วถ้าพี่ดูนะ ตัวเนี้ยเพิ่งลงเมื่อ2 วันที่แล้ว
จริงเราเพิ่งลงวิสวยมากดูดิ
ไม่ใช่ว่าเอาสต็อกเก่ามาลดหรือเปล่าแม่ดูหนูโชว์หมดนะแล้วตัวเนี้ยเพิ่งจะลง
ไม่จ้ะ
2-3 วันที่แล้วด้วย
วิสวยอะลูกค้าเนี่ยดูดิ วิสวยนะเอาจริง
เร็วก่อนที่จะไปตัดยอดแล้วส่งไม่ทัน เนี่ยพี่เห็นอย่างนี้นะมันยับนะรอหน้ากว้างประมาณนี้
แม่ ลงไลฟ์ราคาเดิมนะ
หน้ากว้างประมาณนี้เธอเดิมฉัน1,800ฉันขายถูกมากนะ
วิดูดิโอ้โห
ลูกค้า 2-3 เดือน 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ราคานี้นะ
ดูดิ ลูกค้าสวยมาก
เปิดงานเด็กต่อไหมคะ
เปิดงานแม่อยากดูไหมให้เก็บไหมอ่ะ
แม่อยากดูอะไรเอ่ย
ถ้าพี่ก็ให้เก็บหนูเปิดทันนะ
ถ้าเก็บปุ๊บราคาปกตินะลูกนี้ราคาปกติแล้วนะแต่หนูเปิดลูกใหม่ให้
งานเด็กเปิดได้แค่ฮูดแต่ฮูดจะเปิดอย่างรวดเร็ว
สวยมาก
แต่จะฮูดจะบอกว่าสวยมากนะถ้าฮูดอ่ะ
เออ
ฮูดแบรนด์เยอะมากไม่อยากจะอวยยศ
แล้วลูกค้าเปิดอะไรแจ๊บจำเลยอ่ะลูกค้าหนูงงลูกค้าเปิดอ่ะแชปแบบเยอะมากแล้วคือ
โอ้ แก๊ปลูกแก๊ป
ก็ ขอโทษได้ไหมแก๊ปใช่ไหม
แก๊ปลูก
อ่ะแก๊ป
โอ๊ย
เยอะมากแล้วก็จะบอกว่าในราคา
เราทำงานเยอะมาก
เท่าไหร่คะขออีกรอบ
1,600 เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นเร็วจะหมดแล้วเฉพาะในไลฟ์พิมพ์ต่อเลย
ในราคาน่ารักเนาะ
EP 3 EP 4เหรอ
ดูดิ
EP 3ยังไม่มีพิมพ์เลยค่ะ
EP 3 พิมพ์รับมาลูกค้า 1,600 เฉพาะในไลฟ์นอกไลฟ์ขาย
อู้แล้วนะเนี่ย
พี่มอลเล่ถ้าเกิดรับพิมพ์
ออกนอกไลฟ์ขายเท่าไหร่
EP 3นะคะพี่มอลเล่
นอกไลฟ์ขาย 1,800
นอกไลฟ์ขาย 1,800 หนูปิดไลฟ์หนูขาย 1,800 นะ
1,800 ถ้าลูกค้าโอนช้าหนูขาย 1,890
อุ้ยบวกช้ำ พี่เช็คได้เพราะว่าในอัลบั้มยังขาย
ใช่
2,000 อยู่เลย
ไปดูหน้านี้ก็ได้เราโพสราคากันจริงว่าเราขายกันเท่าไหร่
นะ ใช่ เฮ้ย
นี่
ลูกค้าจะดูแล้วเหรอโอ้ยไปลอง
อย่าเพิ่งดิ
อ้าวหนูจะปิดไลฟ์ลูกค้าพิมพ์มา EP อะไรวะ EP 3 เธอเก็บของรอเลยได้เลยนะ
EP 3 พี่ต้ องข้อความตัดให้หนูหน่อย หลังข้อความน่ะ
โอเค มีคนรับอีกไหมคะ EP 3 1,600 กางเกงสกอตปนลายลูก
มันได้ไหม เอ้ยมันพิมพ์ไม่ได้เนี่ย
ไปโชว์ของก่อนลูกแม่รีบ
เขียนเพิ่มอีกปะ
หนูเองนะลูกค้าขาสกอตปนลายแบบนี้
จบไลน์แล้วจบไลน์แล้ว
นะหรือลูกค้าอยากดูฮูดไหมถามก่อนอยากดูงานเด็ก
ละเมิดค่ะ
ตัวไหน งานเด็กเราตัวไหนก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ละ ถ้าลูกค้าดูฮูดบอกมาอุ๊ยขอโทษค่ะ ถ้าไม่ดูฮูด ก็เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะแม่นะอ่ะให้ดูงานลายประมาณนี้พยายามจะดูให้ครบทุกลายนะ ไปดูเอาตรงนี้
มา
ไปอ่ะหนูดูล็อตสุดท้ายแล้วลูกพอ
ไปค่ะลูกค้าจ๋าดู
ไปแล้วพอ
น่ารักก็น่ารักแม่
เร่งนิดนึงนะลูกค้าเพราะข้างหลังบ้านเนี่ยคือส่งของกันเยอะมากเดี๋ยวจะไม่ทัน
ราคา 1,600 บาท หนูให้อีก10 วิสุดท้ายค่ะแม่